สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ปกติวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์ ใช่วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ทำงานเนาะวันนี้ก็เลยกะว่าจะไปตัดผมนะครับ จะไปตัดผมแล้วก็จะไปแวะกินข้าวที่ร้านไทยนะครับ ก็คือเราจะเข้าไปในเมืองกันนะ เราอยู่บ้านนอกใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็จะปั่นรถถีบเนี่ยจะปั่นจักรยานนะครับ จะปั่นจักรยานเข้าไปในเมืองกันนะครับ ไปกินข้าวแล้วก็ไปตัดผมกัน มาดูกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงกันนะทุกคน วันนี้ก็กะว่าจะพาไปดูในเมืองนั่นแหละทุกคน ก็ไม่ถึงกับว่าในเมืองนะ มันก็เป็นแหล่งรวมของกินแล้วก็ร้านค้าอะไรอะ่ะ เพราะแถวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แถวนี้ถามว่านี่บ้านนอกไหมก็บ้านนอกนะบ้านนอกมาก แบบมีร้านค้าอะไรนิดหน่อยเงี้ย แต่ถ้าเราเข้าไปในเมืองตรงนั้นนะมันจะมีพวกร้านไทยด้วยนะทุกคน ร้านไทยแล้วก็ร้านขายของต่างๆ วันนี้เราก็เลยกะว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศในเมืองกันนะครับ แล้วก็แวะดูบรรยากาศบ้านนอกแถวๆนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันไปถึงไหมทุกคน เราติดกล้องไว้บนหมวกใช่ไหม วันนี้เราก็จะเอาจักรยานของเราไปนะครับ อากาศก็ไม่ได้ดีนะ อากาศไม่มีแดดเลยอะถ้ามีแดดก็อากาศดีอยู่นะวันเนี้ย ลมเย็นอยู่นะทุกคน นี่ไอเทมของเราอะ <laughs> ลมเย็นนะ อุณหภูมิไม่น่าจะถึง10แบบวันเนี้ย อากาศดีนะฮะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องมีอันเนี้ย ต้องมีแดดอะทุกคน เพราะอากาศมันเย็นๆอยู่ไง เนี่ยต้องใส่ถุงมือใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ใส่ โอ้ใส่หลายชั้นอยู่นะ ถามว่าอากาศเย็นๆไหมก็ยังเย็นอยู่นะ ดีที่ไม่มีลมอ่ะ ถ้ามีลมนี่คือแบบ หนาวเลยอ่ะ อันนี้เดือน3แล้วนะ ขนาดเดือน3แล้วอากาศที่เกาหลีก็ยังดีอยู่นะฮะ ถ้าที่ไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงอะเวลานี้คนแบบ ร้อนตับแตก แถวนี้บ้านนอกนะบ้านนอกมาก บ้านนอกแค่ไหนดูเอาเองเนี่ย แทบไม่มีร้านค้า ถามว่ามีรถขนส่งไหมมีนะทุกคน มีรถเมล์วิ่งอยู่นะ แต่เราแบบ อยากออกกำลังกายด้วยไง เพราะว่าอยากเราก็ชอบปั่นรถถีบอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็แบบรถเมล์วิ่งนะ แล้วก็มาแบบรถเมล์วิ่งเลยนี่ก็เป็นรถเมล์ ไปรถเมล์ บ้านนอกมากแถวเนี้ย <laughs> ดูมีทุ่งนา เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ ให้อารมณ์แบบเหมือนบ้านเราเลยเนาะ ดูดิ เหมือนมีทุ่งนา มีอะไรเต็มไปหมดอ่ะ ก็วันนี้อย่างที่บอกนะว่าเราจะไปตัดผมแล้วก็ แวะไปกินข้าวที่ร้านไทยแล้วทุกคน เส้นทางนี้เรามาบ่อยนะคือแบบมา เวลาจะเข้าในเมืองก็ต้องมาทางนี้ตลอดอ่ะเพราะมันเป็นเส้นที่เอาไว้เข้าเมืองนะ เราก็เลยต้องมาฝั่งนี้ตลอดเลย บรรยากาศไม่ต่างอะไรจากบ้านเราเลยเราเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นทางด่วนทุกคนข้างบนอ่ะ ข้างบนนั้นก็เป็นทางด่วนอ่ะวิ่ง ขึ้นเหนือนะ เพราะเราอยู่ใต้ คนตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงแบบ ครึ่งทางแล้วอะ <sighs> เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกันนะ เพราะว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมาเราก็ยังไม่ได้กินน้ำเลยครับ แถวนั้นไม่มีร้านค้าไง เราก็เลยซื้อ คือแถวนั้นแบบมันไม่มีร้านค้านะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อน้ำมา เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปซื้อน้ำที่มาร์ทนะครับ หรือว่าร้านขาย ของอะซูเปอร์หรือเปล่า ก็ออกจากบ้านมาเราก็ไม่มีน้ำมานะ ปั่นมานี่คือไม่ได้กินน้ำสักหยดเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ปั่นมาแบบครึ่งทางแล้วนะ เราอีกครึ่งทางที่จะไปถึงในเมืองอะตอนนี้เราก็แวะนั่งพักแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อน้ำนะฮะ เพราะตั้งแต่เราปั่นมาเราไม่กินน้ำสักหยดเลย ตอนนี้หิวน้ำมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อน้ำกันนะทุกคน นี่เราก็ได้น้ำมาแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะไปกันต่อแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะ คือเมืองจะอยู่ข้างหน้าเรานั่นแหละ ก็ไปถนนใหญ่แล้วเราก็ออกมาจาก <laughs> บ้านนอกได้แล้วนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็ถือว่าบ้านนอกไหมก็บ้านนอกอยู่นะเราก็ยังมองว่ามันแบบความเจริญมันไม่ค่อยมีอ่ะ แต่ว่ามันก็คือในเมืองแล้วนะสำหรับเราอ่ะเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวข้างหน้าก็เป็นตลาดสดเป็นตลาดขายของอะไรต่างๆอ่ะ อันนี้ก็คือถนนใหญ่แล้วนะ แล้วก็เข้าใกล้ความเจริญแล้วแหละก็จะถึงแล้วแหละอยู่ข้างหน้าโน่น ดูดิ ถึงแล้วนะทุกคนเราก็ต้องข้ามฝั่งไปแล้วก็ ข้ามฝั่งไปเสร็จแล้วก็ไปตัดผมกัน แล้วก็ไปกินข้าว อากาศดีจัง เราข้ามถนน รอสัญญาณไฟเหรอทุกคน เดี๋ยวไฟเขียวแล้วไปกัน อันนี้เป็นสะพานชั่วคราวอ่ะ เขากำลังสร้างใหม่อยู่นะฝั่งโน้น อันนี้เป็นสะพานชั่วคราวที่เขาทุบแล้วก็สร้างให้ใช้แบบแป๊บหนึ่งอ่ะ เพราะสะพานใหม่เขากำลังก่อสร้าง ไปแล้วไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านตัดผมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตัดผมกัน ได้เลยทุกคน ตอนนี้เราก็มาร้านแล้วเดี๋ยวเราจะตัดผมก่อน ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จแล้ว ก็ถ่ายข้างล่างออกแล้วก็ ทรงเป็นทรงที่เราตัดประจำนะ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วทุกคน แล้วก็เราก็จ่ายตังค์เสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับ ไม่ใช่จะกลับสิ เราจะไปกินข้าวต่อนะ ก็ค่าบริการก็ประมาณ 12,000 วอนเนี่ย ประมาณ 300 บาทไทยบ้านเรานะ ถือว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะ ปกติสำหรับเรามากเลย 300 วอนเงี้ย แล้ว 300 บาทเงี้ย ก็เป็นร้านที่เรามาตัดประจำนะอยู่เนี่ย นี่ก็อยู่ในตลาดนั่นแหละ แต่เป็นตลาดเป็นหลายๆอย่างอ่ะ เป็นทั้งตลาดสดแล้วก็ตลาดของกินแล้วก็ร้านขายของอะไร นี่หมดแหละ ฮัลโหลฮัลโหล ก็ไหนๆก็มาแล้วนะมาตลาดแล้วแล้วก็แวะกิน โอ้ยอากาศเย็นมากเลยลมเย็นเย็น ใช่ ขับมานี่ก็ถึงแล้ว อยู่ไม่ไกลนะอยู่คนละฝั่ง ตอนนี้เราก็ถึง ร้านข้าวแล้วเราจะไปกินข้าวกัน ที่เนี่ยมันเป็นแม่ครัวแม่ครัวก็เป็นคนไทยนะแต่ว่าเจ้าของร้านเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่รู้เมนูก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวเราจะให้ดูเมนู นี่ เมนูก็เยอะนะราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่อ่ะนี่ก็เป็นชื่อร้านนะ ครัวอร่อย ก็ไม่ไกลนะอยู่ในตลาดนี่แหละก็เข้ามาได้อยู่ตรงนี้แหละ ใช่เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะไปกินข้าวสักจานแล้วค่อยกลับ ก็เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านไทยที่อยู่แถวตลาดอ่ะ อยู่ในตลาดเลย ก็แม่ครัวก็เป็นคนไทยนะเชฟเป็นคนไทยแล้วก็เจ้าของร้านเราไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็น คนเกาหลีอ่ะ แต่เราก็มากินบ่อยนะรสชาติก็สู้บ้านเราไม่ได้หรอกรสชาติก็สู้ ความเป็นบ้านเราไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ แต่มันก็คืออาหารบ้านเราเนาะเนี่ย ก็กะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวผัดเนาะ เมนูก็เยอะอยู่นะ มีเบียร์ช้าง มีเบียร์เลโอเหมือนบ้านเราด้วยเนี่ย อันนี้โซจูเป็นเหล้าแล้วก็ลีโอสิงห์ช้างเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ เหล้าขาวก็มีนะ เหล้าขาว แสงโสมเรจินซี่หงทองก็มี เดี๋ยวเราก็ น่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแหละก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามนึงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามนึงทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันนะครับ วันนี้เราก็มากินข้าวแล้วก็มาตัดผมกันนะทุกคน ก็ นั่นแหละ ตัดผมแล้วก็มากินข้าวในเมืองนั่นแหละ แล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะ ก็ใครจะมากินก็กินได้นะครัวอร่อยอยู่ข้างหลังเรา ราคาก็ไม่แพงนะครับ เมนูก็ แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราอ่ะ <coughs> นั่นแหละทุกคน ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ